ให้น้ำเงินเล่นก่อนให้น้ำเงินเล่นก่อนให้น้ำเงินเล่นก่อน ให้น้ำเงินเล่นก่อนให้น้ำเงินเล่นก่อน เอาเอาเอาไปไป
บอกไม่ได้บอกยาก เอาเข้าเข้าเข้า
ดีนะครับพี่ซ้ายเบาๆ
เข้าแบบมีจังหวะนะอย่าเข้ามาควบพลาดนะ
คนกว้างหน่อย ใครยิงลูกไหนอยู่ตรงนี้นะ
เรียกเรียกดิ
เอ้า
เรียกเสียงดังๆลูกเรียกเสียงดังๆในสนามน่ะ
มา
เนต้าเนต้ากับเติ้ลนะเวลาขึ้นพร้อมกันนะเซฟหลังด้วยเด้อ
เดิน ถ้าเนต้าขึ้นต้องรอลอง สลับกัน วางวางนั่นไงให้บอลมาสองลูกเลย เสียงเสียงเสียง ลองลอง ระวังระวังระวังยักบ้าง เรื่องนะ
นั่นแหละ
ไปไปขึ้นครับนั่นแหละ
ไว้ ว่า
ว้า เอาเอาก็ยังได้
มันลอดขา
โอ้ย
ลอดขา
เอาใหม่เอาใหม่
มันลอดขาพอดี
ไปไปไปคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเมื่อกี้นี่
ไปไผ่นั่งก็ลงเจ้าบุญเลยล้างขาเลยรอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซตบอลลูกเซตบอลเซตบอล ไม่ไหวถ่ายคือเรียกเรียก
ตัวนี้ตัวนี้พยายาม
เซตเร็ว
ตัวนี้พยายามดันด้วยลูกพยายามดันด้วย
เฮ้ยไป
พยายามดันเกมลุกด้วย
ใบแดงมันนี่แหละ เพื่อนเอามือเนี่ยพันแน่เพื่อนว่า เพื่อนพันแน่บอลมันพาดมาหาไปพันแน่แต่ว่ามือ
โอ้ย เอาเอาเอาไม่ได้เอาใบเหลืองใบแดงมาเลยวันนี้
เออ
อ่าตอนนี้พยายามดันด้วยลูกนั่นแหละพยายามดันด้วยไม่ใช่
มองมองมอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซตบอลเซตบอล
พยายามดันด้วย นี่ยิงไกลด้วยนะ ลองหน่อยลองหน่อย
ตรงกลางไม่เห็นมีใครเลยสีแดงนะไม้ไผ่เอ้ย ตรงกลางนะเข้ามาเชื่อมหน่อยเข้ามาเชื่อมหน่อย
ไม่มีใครเชื่อม
ไม้ไผ่
คุณไงคุณไงคุณไง
ลงมาลงมาลงมา
เอิ้นมัน
เออ
บอลหน่อย
คุณพลิกนั่นแหละดีแทงสวยหาย ซ้ายสวยโอ้ย
เร็วเร็วเร็วลงมา
ให้ให้
เร็ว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 ชะลอเน็ตเน็ต
โอ้
เรียบร้อย
ยหลอกยิงเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเป็นเห็นเยี่ยมหลอกยิง
เห็นไหมล่ะ
เอาใหม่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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกมเผลอหลับไปหน่อยเอาเล่นได้ไงเล่นเหรอ
เล่นแล้วเหรอนั่น เล่นแล้วเหรอ
เพื่อนทีมเพื่อนร่วมทีมยังไม่รู้เลยว่าเล่นแล้วนะ ตายแล้ว
ดีๆทำดีๆเอิ้น
สวย
สามคนอยู่ข้างหน้าไม่
สามคน
อ่ะโอ้
ได้ยิงไม่ได้ยิง
ไม่ไหวต้องเล่นนะลูกลูกนี้นะ เออได้พร้อมนะ
เนต้าเนต้า เนต้าข้างหลังมันโล่งโจ้งเลยนะ
วนหาพื้นที่โฉบหาพื้นที่โฉบเลยนั่นแหละ รอโฉบเลย ทำได้ไหน
เข้าไปอีกที่ออกมาห่างเกิน
ทำได้ไหนคุณ
อย่าหลุดเลย
นั่นไงเอาใหม่เอาใหม่สมาธิสมาธิลงสมาธิ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย
เอาใหม่เอาใหม่ครับใหม่
ลงมาเร็วๆลงไปเร็ว
ดีเอาเร็ว ได้แล้ว
เร็ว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  นั่นนั่นนั่นระวังโอ้ยระวัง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 
เอา เร็วเร็วเฮ้ยจะไม่ออกจะไม่ออกจะไม่ออก จะไม่ออกจะไม่ออก
เป๊กเป๊ก
เอิ้นมาหน่อยเอิ้น
ช้าอีกแล้วนะ
โอ้ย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 
เอ้ยนิดเดียว
หลังไม่มีใครใครเป็นประตูเนี่ย
คุณเมื่อกี้นี่ขอขอได้ เสียงไม่มีเลย
ดูตัวดูตัว นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณเมื่อกี้ให้คุณแล้วก็ขยับไปเลยเมื่อกี้ได้บอลนั่นเลยเอาใหม่เอาใหม่ ได้แล้ว
เนต้าเนต้าลงลงลง
เอาใหม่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 
ใส่มา
ดึงได้ท่าสกอร์เปียน
เอิ้นบีบเข้ามาข้างในก่อนเด้อเพื่อนจ่ายไม่ถึงบีบเข้ามาช่วยก่อนสาม
ไหว ได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนิดเดียว แทงได้ไหมคุณทำไปดิ
โอ้ยเอิร์ธ
เฮ้ยทำอะไร
คุณ
ไม่ดูเลย
โอ้ ย
ไม่ถึงอีก ได้ได้ได้คุณนั่นแหละซ้ายก็ซ้ายไปเลย
ไม่ทันแล้วเนอะระวังระวังระวังเอาให้อยู่เอาให้อยู่
เน้นไปเลย คุณพยายามคุณ ใครตีขาเอื้อนเนาะ
ทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวมันจะเจ็บ
ขยับให้คุณนะดีคุณเข้าขวานั่นยิงเลย
เน็ตลงมาหลังว่างเน็ต
นั่นแหละเออ ขวาขวาไปเลยเน้นไปเลย
เน็ตจะเต้นขึ้นเต้นกันด้วยหลัง
จังหวะยิงยิงแบบนั้นแหละ
นั่นแหละ
ว่างเห็นไหมน่ะ
มันก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองลูกดีแล้ว คุณแล้วเมื่อกี้แตะปุ๊บใส่เลยไม่ต้องไปรอให้เขาเข้ามา ถ้าเขาเข้ามาแล้วจะบล็อกเราใส่เลยเมื่อกี้นี่ ไปเลยไปเลยไปเลย ได้นั่น ได้นั่น ได้นั่น
เน็ตเน็ตเน็ตหลังเน็ตเต้นขึ้นแล้วเน็ตลง
พี่มาพี่มาพี่มา พี่เรียกหน่อยลูกพี่พี่เรียกหน่อย
เรียกเรียก
ไปช้าเน็ต
พยายามบล็อกพยายามบล็อก เพชรเลยเพชรเลยเพชรเลยหลายคน ระวังกันด้วยระวังกันด้วย
ไม่ออกไม่ออก
ดี ขยับไปละคุณนั่นแหละขยับหาเลย
เปิดได้
โอ้โหได้ สองนาทีสองนาที สองนาทีครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ต้องพอแล้วครับเพราะว่ามันทุ่มครึ่งแล้วครับ
ไปไปลงไป
แล้วก็มีขีดจำกัดลูกเวลาซ้อมไม่ใช่ว่าซ้อมผมหนักเกินไป
โอ้ย
ช่วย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 
เอิญช่วยเอิญ
ไงคุณไงคุณไง
เรียกเรียกคุณเออ
เออ นี่นั่นแหละได้ลูกนั่นแหละ
ลงลงลง ไปเร็ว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 
เออ นั่นแหละไม่น่าเดียวนั่นแหละสวยนั่นแหละเออ นั่นแหละได้แล้ว ยิบ
โอ้ยระวังระวัง เอิญเรียกเอิญ
เรียกสิเรียกสิ
คุณคุณนั่น ดีสอง โอ้โห
คุณ
เดี๋ยวสิรอดขา
เอิ้นเอิ้น
ลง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 หลังว่างเลยหลังโล่งเลย
คุณใช้เสียงหน่อยไม่มีเสียงเลย ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ลงพื้นแล้วก็ตัดขาได้
ขยับขยับยังไงถ้าสูงเกินก็ลง ไปเอาบอล
เน็ตตั้งฉีกเน็ต
เข้าในออกนอกเข้าในออกนอกด้วยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหาพื้นที่เลยเข้าในออกนอกด้วย
เติมให้เติมให้สุด
เรียกเรียกเรียก
นั่นแหละ ขยับ
เรียก
นั่นแหละ
ไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มขยับแล้วทันทันนั่นแหละ ลุกเข้าไป
เร็วเร็วเน็ต
เข้าขวาแล้วโอ้ห่าง ขยับ เอา
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขยับขยับขยับใช้เสียงใช้เสียง
เนตต้าฉีกไปรับบอลช่วยเติ้ลหน่อย
ยัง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 
อย่าเหยียบเลยเน็ตจับบอลแรกไม่ดีเน็ต
ไป
ลูกสุดท้ายนะลูกสุดท้าย
เติ้ลเรียก
เดินเดินขยับไปเดินขยับหน่อย คุณมาคุณมาขยับมา
เน็ตขยับเรียกหน่อย
อ่าลองไปได้สวยเห็นไหมล่ะ
ไว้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 
นั่นไงเห็นไหมล่ะขยับเลย
แนบเลย โอ้โห
ไว้ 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 เอา
เออ
เอาเอา โอ้โหไม่เป็นไรไผ่ไม่เป็นไรไผ่สายขวาลูกสายขวาได้อยู่ทำไม ถ้าทุ่มข้างในคือโมงนะ ถ้าทุ่มข้างในคือโมง ถ้าไม่ทุ่มถ้าทุ่มไกลก็ทุ่มไป วายหลอก
หลังไม่มีแล้วเน็ตเลย
เฮ้ย
หลังไม่มีแล้วลงเร็วเร็วลงเร็วเร็ว เข้าเร็ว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 อย่าอย่าลื่นสิอย่าลื่นกระชิดกระชิด
บอลลง เอา นี่ซ้าย
ไปซ้ายสวยเน็ตเร็วเร็ว
เยี่ยม ทำไมทำไมได้อยู่ ดูตัวดูตัวบีบีดูตัว ขยับขยับขยับนั่นน่ะดีคุณดีขยับข้างในออกนอกด้วย นั่นไง
ไปเร็วเร็วเข้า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 เร็วเร็วเบียดไว้เบียดไว้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มาคุณมาวิ่ง
ไว้ไว้ไว้
ให้เร็วเลยดิ
ชนกันเองชนกันเองละ
ไม่ให้อ่ะเฮ้ย
จ่ายดิเติ้ล
ขวาว่างเลยขวาว่างเลย
เติ้ลจ่ายดิเติ้ล โอ้ยไปบอก
โอ้ย
เดิน
เพื่อนอีก
เดินให้ด้วยดิ
ว้ายหายท้องเร็วเร็วไป
ได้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  ขยับขยับขยับครับขยับ
ช่องช่องช่อง
ฉีกฉีกซ้ายขวา
ลูกสุดท้ายนะลูกสุดท้ายนะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
นี่ ไปคุณ สวยเลย
แนะ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ทัน ทำไมลูกทำไมทำไมทำไม
เข้าเข้าเข้าเติ้ล ตามเติ้ล
ดักเอาดักเอาดักเอา
ไล่ไล่
ดักเอาดักเอาสองสาม
สวย
เสร็จไหม
แม่
หืม
เสร็จไหม
วันนี้เออเล่นดีไหม
ไว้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 อย่าไปเพื่อนมอง
ไม่ค่อยเท่าไหร่ลูก
เฮ้ย
เสียงเสียง
มา ดีคุณ
ยิงอืมโอ้ยเอ้ย
นั่นแหละ โอ้ยเอ้าโอ้ยอย่างนั้น มองไปมันเข้าเลยเหรอ
แม่ อีกกี่นาที
เนี่ยใกล้แล้วลูก
ดีดีนั่นแหละ
ดีนั่นแหละไม่เป็นไร
ก่อนลูกลูกก่อน
ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดไม่เป็นไร
มัน ลูกสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เข้าง่ายเนี่ย
ไม่เด้ง
ไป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 
อยู่นะ ดี
ไปลงช่วยเพื่อนลงช่วยเพื่อน
เป็นไรเหรอ หน้าเป็นไรเหรอหน้า เป็นอะไรเมื่อกี้เป็นอะไร โอ้
คนเช็ดคน ใครว่างใครว่าง
เอ้ยจูดจูด นี่
ช่องสิช่องสิ
เป็นไรเติ้ล ไม่เป็นไร
เช็ดคนเช็ดคน เน็ตเน็ตเออเน็ตประกบไทยเน็ต
ตัวด้วยเตรียมตัวด้วย
ด้านนี้นี่ไปไปไม่ไทยด้านนี้นี่
ไว
เอิญทำไมหลบล่ะ
ทำตัวให้ว่างทำตัวให้ว่าง
ลูกสุดท้ายนะครับไปได้นะ เอิ้นบอลอยู่ไหนเอิ้น
ไว้ไว้ไว้
ไม่ดูบอลเลย
เติ้ลขยับไปเติ้ลขยับไป
ไตเติ้ลเรียกดิ
เติ้ลขยับไปเติ้ล ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ยนั่นส่งบอลพลาดโดนโดน
เอ็นบีบี
ดีพี่ดี
มาดิคุณ
เน็ต
เรียกสิ
ขยับขยับขยับ
ซ้ายขวาขวาขวา
ขยับขยับ
เรียกเรียก
เอิ้นก็อย่าไปเอา
เรียก มาไหมยังไม่มา
เข้าไหมโอ้ย
ทันบอลไหมครับ โดนไหม อ่าครับผม
ไปยิง
โอ้โห
อุ้ย
ออกมา เออให้ลูกเซตเอา เอา
ไปไปไป
ขาปอบ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย ไม่ได้ก็เซตเอาไม่ได้ก็เซตเอา
เน็ตฉีกข้างในหน่อย เพื่อนจะได้มองหาเจอ
เรียบร้อยโอ้โหประตูก็เหนียวเหลือเกิน
โดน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 
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห เอาเอาต่อไหมหรือยังไงเอาประตูเดียวใช่ไหม เอาประตูเดียวประตูเดียวประตูเดียว
พอแล้วมั้ง
ประตูเดียวนะประตูเดียวนะ
เน็ตเน็ต
เอาขยับเซตเอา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 ขยับขยับขยับ ไว้
โอ้ยจับไปอยู่อีกแล้ว
เพชรเลยเพชรเลยเพชรเลย ได้นั่น
เอาไว้ได้เอาไว้ได้
ออกแล้วออกแล้วเติมเพื่อนเร็ว เอาขยับขยับ เอาให้ใคร
ส่งให้ใครอ่ะ
เอาได้อยู่ได้อยู่ ยิงสวย
อุ้ย
เฮ้ย เข้าหน้าเหรอ เข้าหน้า ครับไม่ทัน ระวังลูกระวัง
คุณเรียก
ดีคุณ
โอ้ยสวย
โอ้ยบอลแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรดี
ไป
ลงลง
เอิ้น
เออเอาเอาพอดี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 พองาม